ผมเชื่อว่าเกือบทุกคนจะมีของเล่นในวัยเด็กที่รักที่สุด บางคนอาจเป็นตุ๊กตาหมี ตุ๊กตาบาร์บี้ หรือวูดดี้กับบัสไลเยียร์จาก Toy Story บางคนอาจเป็นรถก่อสร้างอย่างรถจกดินกับรถดำ และของเล่นอีกมากในโลกของเรา แต่จะมีของเล่นสักกี่ชิ้นที่ทำให้เรารู้สึกหวาดกลัว ขนคิงลุกได้ สวีดัสสวัสดีทุกคนครับคุณอยู่กับผมพี่ลุงหนึ่ง lightkira channel ครับวันนี้ผมจะรับบทเป็นอดีตพนักงานโรงงานผลิตตุ๊กตาของเล่นที่ได้กลับไปเยือนโรงงานอีกครั้ง หลังจากมีข่าวว่าพนักงานหลายคนหายตัวไปอย่างปริศนา มันเกิดอะไรขึ้น โรงงานนี้มีอะไรซ่อนอยู่ ไม่เสียเวลาในการพูดคุยเดี๋ยวเราไปค้นหาความจริงอันน่าสยองขวัญในเกม Poppy Playtime บทที่ 1 บีบแน่น lightkira channel ก่อนที่ผมจะกลับไปที่โรงงานผมได้รับพัสดุจากบริษัทเก่า ในนั้นมีจดหมายและก็ม้วนวิดีโอเทป ข้อความในจดหมายเขียนไว้ว่าทุกคนคิดว่าพนักงานหายตัวไปเมื่อ 10 ปีก่อน เรายังอยู่ที่นี่ตามหา The Flower ส่วนในวิดีโอเทปนี่คือโฆษณาตุ๊กตาป๊อปปี้ของบริษัท
ทุกท่านกำลังสิได้เห็นตุ๊กตาที่น่าทึ่งที่สุดตั้งแต่เคยมีมานั่นมีชื่อว่าป๊อปปี้ และเธอคือตุ๊กตาที่ฉลาดที่สุดตัวแรกของโลก สาวน้อยอันนี้สามารถโสเลกับลูกหลานท่านได้ โต้ตอบได้สุแนว ผมเข้าใจมันยากที่สิเชื่อแม่นบ่ ถ้าจังสั้นเบิ่งนี่ครับ
ป๊อปปี้น่ารักเหมือนเด็กผู้หญิงจริงๆ และเธอก็ชอบโสเล
ไงหวัดดี เราชื่อป๊อปปี้ ฉันรักเธอ เธอช่วยขัดเกิบให้ฉันหน่อยได้บ่
ได้สิป๊อปปี้ก็เหมือนกับเด็กผู้หญิงทั่วๆไป ป๊อปปี้ก็อยากให้ตัวเองดูดีอยู่เสมอ
สมบูรณ์แบบขอบคุณเด้อ
ผมของเธอแข็งแรง จะไม่หลุดออกมาง่ายๆเมื่อคุณหวีผมให้เธอ และก็มีกลิ่นของดอกป๊อปปี้ เธออยากพูดอะไรอีกไหมป๊อปปี้
ฉันคือเด็กผู้หญิงเหมือนกับเธอไง
นี่เวลาอะไรม่วน
ม่วนซื่น และหากท่านอยากรู้ว่าของเล่นของเฮานี่ถูกสร้างขึ้นมาได้จังใดตอนนี้บริษัทเพทามของเฮานี่เสนอทัวร์โรงงานในราคา 2.99 ดอลลาร์ต่อท่าน1 ชั่วโมงเต็มครับในโรงงานของเล่นที่มีมนต์ขลังที่สุดในโลกมาเบิงโรงงานของเฮาสิครับถ้าอยู่เด้อ
หลังจากที่ผมรับพัสดุผมก็เดินทางกลับมาที่โรงงาน เมื่อผมเข้ามาก็เจอกับร็อบบี้ประชาสัมพันธ์ บรรยากาศเหมาะมาก เหมาะที่สุด เหมาะที่จะมีตัวอะไรแลนออกมาสวบขาผมเลยครับ โอ้ยมือคัก โอ้ยแนมบ่เห็นหุ่งเลย ที่เคาน์เตอร์ประชาสัมพันธ์มีม้วนวิดีโอสีเขียววางอยู่ ผมก็ไปเล่นกับเครื่องเล่นวิดีโอสีเขียวที่อยู่ข้างๆเนื้อหาภายในวิดีโอคือเจ้าหน้าที่ลีดปีแอร์หัวหน้าฝ่ายนวัตกรรมของโรงงาน
ถ้าคุณได้เห็นเทปนี้แสดงว่าคุณกำลังบุกรุกเรานะ แมนครับ เทปนี้เนี่ยเล่นซ้ำไปซ้ำมาทุกครั้งที่โรงงานของเราปิดในแต่ละวัน ดังนั้นแล้วเรียนท่านบุกรุกนะครับ ขอแจ้งให้ทราบนอกจากที่เราจะภูมิใจในสินค้าและการดูแลเด็กๆของเราแล้ว เรายังภูมิใจอย่างมากกับระบบรักษาความปลอดภัยของเรา ถ้าคุณยังเดินเข้าไปด้านใน ระบบแจ้งเตือนสีดังปิ้งป้องป้องแปงปิ้วปิ้วปิ้วพร้อมกับแจ้งไปที่เจ้าหน้าที่ เอาละคุณได้คำเตือนจากผมแล้ว ตอนนี้ยังทันถ้าคุณหันหลังกลับไป นอกจากว่าคุณมั่นใจว่าที่ทำอยู่มันคุ้ม
ผมเดินมาห้องซ้ายมือมาเจอกับห้องที่เขียนว่าสำหรับพนักงาน ดูเหมือนว่าผมต้องมีรหัสสีเพื่อปลดล็อกประตูนี่ ผมเลยเดินกลับไปดูฝั่งตรงข้าม มันคือห้องขายสินค้าที่ระลึก แต่เมื่อสำรวจดูด้านในแล้ว ที่นี่น่าจะเป็นที่ระทึกมากกว่า
เอ้ยกระจายเต็มเคาน์เตอร์ จังไดมันก็คราบเลือดละดิ
ระหว่างที่ผมอยากได้ข้าวเหนียวมาจ้ำลาบเลือดคาบเลือดมันคือคาบเลือดมันไม่ลาบเลือด ผมก็ได้ยินเสียงปริศนาดังมาจากข้างเทิงห้อง ปวนปวนจืกาจาก จืกาจาก ปวนจืกาปวนจืกา
มันเสียงรถไฟได้เสียงบทสวดวะเนี่ย
ถ้าเราสังเกตดูดีๆสีของรถไฟคือรหัสประตูตามลำดับจากหัวขบวน เขียว ชมพู เหลือง และแดง หลังจากนั้นผมก็ฟ้าวแลนไปที่ประตู แล้วก็กดรหัสที่ได้มาตามลำดับ ดูเหมือนว่าที่นี่น่าจะเป็นห้อง Security กล้องวงจรปิด แต่ที่โดดเด่นคือวิดีโอเทปอีกแล้ว เนื้อหาภายในเทปคือคำแนะนำในการใช้อุปกรณ์ Grab Pack นำอุปกรณ์มารัดให้แน่น จับกระบอกมือกลทั้งสองข้าง ดึงไกปืนเพื่อยิง ดึงอีกครั้งเพื่อถอยกลับ แล้วก็สามารถจับเพื่อยึดวัตถุได้ แปะแปะแปะอย่ายิงใส่เพื่อร่วมงานเด้อ ไม่งั้นหัวสิหลุดมา
เออหัวหลุด
เมื่อผมได้มือสีน้ำเงินมา ผมก็ไปสแกนเพื่อเปิดประตู เมื่อผมเดินเข้าไปก็เจอกับตุ๊กตาสูงใหญ่ขนน้ำเงินแล้วปากเอิบอิ่มด้วยฟิลเลอร์ โบกมือทักทายอยู่ พี่แกมีชื่อว่าฮักกี้วักกี้ผลิตในปี 1984 ฮักกี้คือตุ๊กตาที่ขายดีที่สุดของบริษัทเป็นตัวแทนการโอบกอดอันอบอุ่น
เออเห็นแขนนะพอยาวๆนี่เอาไปกอดบ่ เอาพร้อมสิหัดคออุ้ยไปกอดคอเธอเด้
ในห้องโถงนี้มีทางไป2ทางแต่ผมไปได้แค่ทางที่ใช้ถุงมือสีน้ำเงินในการเปิดเท่านั้น
เสียงกุญแจเฮ้ยมาไงเนี่ย เฮ้ย นายไปแต่เมื่อไหร่เพื่อน thank you กุญแจสามเหลี่ยมบ่ ขอบใจมากเพื่อน thank you นะ สตาร์โบลี่อีกแล้ว โอ้โอที่นี่น่าจะเป็นห้องควบคุมกระแสไฟฟ้าในโรงงานสิ่งที่ผมต้องทำคือเชื่อมกระแสไฟฟ้าจากจุดที่1ไปจุดที่2โดยต้องให้ผ่านเสากระแสไฟทั้ง2จุดอันนี้ไม่ยากครับจับเดินลากสัมผัสแล้วก็หมับเรียบร้อย เง มันไปแล้ว น้องก็อยู่หม่องนี้ซะแล้วล่ะวาย สนุกละกู ปิ้ว เปิดประตูได้แล้วไปอยู่ไหนนะ ฮักกี้ไปอยู่ไหนนะฮักกี้ฮักกี้อยู่ไหนนะ ไม่รู้แหละไปละ เจอกันนะฮักกี้ เฮ้ย โอ้ ฮักกี้อยู่นี่ป่า มาเต็มเมื่อไหร่ฮักกี้ มาทางไหน โอ้โห มืดซะด้วย ใครเขากรี๊ดกันนะใครเขากรี๊ดกันสวัสดีช่างซ่อมแบบเราเหรอฮักกี้ มาซ่อม เมื่อเข้ามาในห้องถัดไปผมก็เจอกับเครื่องเล่นวิดีโอเทปสีส้มผมขึ้นบันไดมาเจอกับภารกิจถัดไปคือการตามหาฟิวส์ทั้ง4เพื่อมาใส่แผงควบคุมนี่อันแรกก็ตกอยู่ข้างๆเครื่องหาง่ายๆส่วนที่เหลือตกอยู่ตามจุดต่างๆในห้องข้างล่างนั่นที่นี่น่าจะเป็นห้องสายการผลิตสักขั้นตอนเพราะมีชิ้นส่วนของตุ๊กตาที่ยังประกอบไม่เสร็จ
มีแต่หัว หน่วยตาเสียไปไสบุ
ผ่านไปบโดนผมก็ตามหาฟิวส์ทั้ง4อันจนครบแล้วก็หาเทปสีส้มเจอแล้วจากนั้นผมก็เปิดประตูกลับไปทางที่ผมมาเพื่อไปเล่นวิดีโอเทปที่เก็บมาได้เนื้อหาภายในเทปเป็นข้อความเสียงการสนทนาน่าจะเป็นของพนักงาน2คนคุยกัน
นี่ลิชพวกเขาเก็บกล่องฮักกี้ไว้ที่ไหน ฉันไม่รู้ จำได้ว่าการซ่อมแซมครั้งสุดท้ายนี่ มีการเก็บกวาดที่นี่หรือเปล่าล่ะ ไม่มี ก็แง่แหละ ใครจะไปอยากอยู่บริษัทโง่ๆนี่ทั้งที่รู้ๆกันอยู่ว่ามันแอบทำอะไรกัน ฉันสาบานได้เลย ฉันไม่เห็นเลยสักกล่องตั้งแต่พวกนั้นปล่อยให้ที่นี่มีแต่ขยะ
จากนั้นผมก็ไปใส่ฟิวส์ให้ครบทั้ง4อันเครื่องจักรกลับมาทำงานมันไปคีบกล่องฝั่งตรงข้ามมาในนั้นคือมือกลอีกข้าง ตอนนี้ผมก็ได้มือกลครบแล้วใช้ทั้งสองข้างเพื่อสแกนเปิดทางไปต่อ เมื่อเข้าไปก็เจอทางตันผมต้องแก้ปริศนาการเชื่อมกระแสไฟอีกครั้งซึ่งก็ไม่ได้ยากอะไรแค่ผมเดินผ่านแต่เดินอ้อมแล้วก็เชื่อมง่ายๆเย้ย เยอะไปต่อ มืดตื้อเลย โอ้มืดมากมืดจัด มืดสุดๆมืดแบบเวลี่มืด จะมืดไปไหน อะไรอะเฮ้ยอะไรอะไร อะไรเฮ้ยโอ้โหตกใจหมด วู้ มึงเคลื่อนแบบมันแบบเป็นชิ้นส่วนที่มันพังออกมา เฮ้ย โอเค ภายในห้องถัดไปมีเครื่องจักรขนาดใหญ่เหมือนเป็นห้องผลิตหรือขั้นตอนสำคัญของการสร้างของเล่นตรงแผงควบคุมมีข้อความบอกว่าต้องการพลังงานเด้อใช่ครับมันคือภารกิจเดิมอีกแล้วต่อกระแสไฟผมเดินขึ้นบันไดวนที่อยู่ข้างหลังเมื่อขึ้นมาสุดทางผมก็เจอกับเครื่องเล่นเทปวิดีโอสีชมพูดูแบบว่าเส้นทางข้างบนนี้จะต้องดึงไปมาเพื่อเชื่อมทางเดินระหว่างผมเชื่อมทางเดินก็ไปสะดุดตากับเทปสีชมพูเจออย่างว่องไวเนื้อหาภายในเทปก็ยังเป็นข้อความเสียงเหมือนเดิมแต่ครั้งนี้เหมือนเป็นเสียงของการสัมภาษณ์งานของผู้หญิงที่มีชื่อว่าสเตลล่า
คุณสเตลล่า อะไรทำให้คุณอยากทำงานที่เพย์ไทม์
การได้เล่นของเล่นในตอนวัยเด็กมหัศจรรย์มากเลยค่ะ ฉันจะไปที่ไหนก็ได้บนโลกจากพื้นห้องนอนของฉัน มันรู้สึกยอดเยี่ยม feel good และการได้ทำงานในโรงงานของเล่น ก็สามารถมอบประสบการณ์แบบเดียวกันให้กับเด็กๆได้ มันก็เป็นความรู้สึกที่ feel good คือกัน ถึงแม้บางครั้ง ฉันอยากจะกลับไปเป็นเด็กอีกครั้งจริงๆ เพราะผู้ใหญ่ก็แค่เด็กที่โตขึ้นเท่านั้น ฉันไม่คิดว่าจะไม่มีใครรู้สึกว่าตัวเองเป็นผู้ใหญ่แล้ว มันก็แค่ร่างกายที่แก่ลง แก่ลง และตายไป ร่างกายมนุษย์เนี่ยไม่สามารถเด็กได้ตลอดไป แต่มันก็มีนะอย่างต้นไม้บางชนิดยังอยู่ได้นานกว่ามนุษย์เราอีก ฉันหมายถึงว่าคนแก่ที่ยังมีชีวิตอยู่ยังอายุน้อยกว่าต้นไม้นั่นน่ะฉันเดาว่าทุกคนยังเด็กอยู่เสมอเมื่อเทียบกับบางสิ่ง
เอาล่ะครับ ผมว่าเรากำลังนอกเรื่องไปไกลนิดนึงนะครับเนี่ย
ผมรู้สึกแปลกๆกับสเตลล่าไม่แน่เธออาจเป็นต้นเหตุของการเกิดเรื่องแปลกๆที่นี่ก็ได้กลับมาต่อกับการเชื่อมกระแสไฟเพื่อเปิดเครื่องจักรข้างล่างนั่นครั้งนี้เส้นทางต่อกระแสไฟผมต้องเชื่อมทางเดินอีกทางไปหาตัวผลิตไฟที่2จากนั้นก็ใช้มือกลข้างซ้ายต่อกับเครื่องผลิตไฟแรกเดินอ้อมเสาไปมาให้โดนทั้งสองเสานั้นแล้วก็เดินผ่านทางที่เพิ่งเชื่อมจากนั้นก็ใช้มือขวาเชื่อมกระแสไฟ จากนั้นผมก็กดเปิดเครื่องจักร เปิดไปสักพักไม่มีอะไรเกิดขึ้นผมเลยเดินหาสิ่งที่ต้องทำต่อผมไปสังเกตเห็นและสะดุดตากับทางที่ผมเพิ่งมาว่ามันมีคันโยกที่สามารถดึงได้ในนั้นคือชิ้นส่วนต่างๆของตุ๊กตาผมเลยดึงคันโยกทั้ง3ช่องชิ้นส่วนทั้งหมดถูกลำเลียงไปที่เครื่องจักรแรก
รอจักคราวนะครับ ปูด ปูด
เครื่องจักรแรกทำการลงสีหรือพ่นสีลงชิ้นส่วนต่างๆจากนั้นก็ถูกลำเลียงไปที่เครื่องจักรที่2
มาเลยขอรับทาอยู่เข้ามาเลยน้องลา ขออนุญาตครับ ตุบตับเฮ้ยหนักแน่นเฮ้ย เรียบร้อย
เครื่องจักรที่2ทำการประกอบชิ้นส่วนเข้าด้วยกัน
มาถึงผมสักทีได้เวลาเลเซอร์ปิดนี่ สแกนมีหยังแปลกปลอมบ่โอเคผ่านได้
เครื่องจักรที่3น่าจะเป็นเครื่องสแกนหาสิ่งแปลกปลอม
มั้งนะผมไม่แน่ใจ
จากนั้นน้องก็ถูกลำเลียงตามเส้นทางสายพานไปเรื่อยๆแต่แล้วก็มาติดที่ประตูมันไม่ยอมเปิดผมเลยลองจับตุ๊กตาของเล่นที่เพิ่งผลิตออกมาผมสามารถเก็บมันได้และก็ได้ไปสังเกตเห็นประตูข้างหลังที่ปิดอยู่มีข้อความเขียนไว้ว่าไม่มีใครจากไปโดยไม่มีของเล่น
ของเล่นสันดอกเฮ้ย
น้องมาสแกนตรงนี้ โอเค อ่ะทางนั้นไม่ใช่โถ อ๋อทางนี้นี่เอง ไม่ได้ ไม่ได้โอ้ทางนี้เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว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  เฮ้ยจะผ่านแล้วไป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 ไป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  เสียงอุ้ยข้างหน้าเลยทางไหนวะทางไหนวะ ฮักกี้ฮักกี้อย่าไปทางนั้น มันหลอกว่าอย่าไปทางนั้นหรอก เอาใหม่ มาดี ตาเอ๋วิ่งวิ่งเลย วิ่งเลยวิ่งเลยไม่รอไม่ดีรอไปใหม่ ซิ่งต่อไปแล้ว โอ้โห ว่าไงฮักกี้ ตาเอ๋ฮักกี้ว่าไง แต่บอกห้ามไปทางขวาใช่ไหมใช่ไปทางขวานายห้ามฉันไม่ได้หรอกนะไปทางนี้ละเว้ยไปทางนี้ละเว้ยไปเร็วๆไปไป เอาเดี๋ยวดิห้ามไปไปทางนี้ไปทางนี้ทางนี้ กระโดดข้ามไหมไม่ข้ามโดดตกไปแล้วไปทางไหนวะเนี่ยไปต่อไปต่อไม่รู้ เฮ้ยไม่มองหลังไม่มองหลังอย่ามาแนมหลังไปแล้ว ว้ายไปทางนี้ ทางไหนวะทางไหนวะเสียงมันใกล้มากเลยว้าวไกลกับบาแล้วแทบชิดสนิทกายไปแล้วไม่หยุดไม่หยุดไม่อยู่ อย่ามาฉุดล้างฉันขึ้นยังไงอชิบหายแล้วขึ้นยังไงเอาทางนี้จะมาทางนี้
แกทำอะไรฉันไม่ได้หรอกนะ ฮักกี้ ฉันรู้ว่า แกจะนวดฉันแต่ไม่แกนวดฉันหรอกนะ ทางนี้ทางนี้ทางนี้อุ้ยกลับไปผิดทางแล้ว อุ้ย ถูกทางไหมวะ น่าจะถูกกันแหละ ทางนี้ทางนี้อุ้ยเสียตามหลังมาแล้ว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  ชิบหายเอ้ยโคตรไกลเลยเว้ยไอ้ใกล้เกินไปหรือเปล่ามันใกล้เกินไปหรือเปล่าเดี๋ยวบอกสิ ไปแล้วไปแล้วไปแล้วลงไปแล้ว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 ทางไหนวะซ้ายขวาไม่รู้ไปมั่วแล้วเฮ้ย ไว้ เฮ้ยเราเปิดแล้วโอ้โหนึกว่าจะไม่ไปไม่ได้เว้ยเลย โอ้โหเฮ้ยจะไหว เราวิ่งสุดเลยผมวิ่งสุดเลยแล้วเนี่ยสุดแล้วไปแล้วแล้ว โอ้ ชิบหาย ชิบหาย เฮ้ยกอง ลวงมา ไปแล้วฮักกี้ ฮักกี้ล่วงไปแล้ว โอ้ my god เอาแล้วแขนอีกข้างหนึ่งอะ แขนข้างหนึ่งผมติดอยู่ข้างล่าง แขนโอ้นึกว่ามาไม่ได้ โอ้ my god นี่ไง the flower ที่ว่าตรงนี้ใช่ไหมน้องน่าจะไปแล้วไม่น่ามีอะไรละเฮ้ยตรงนั้นมันมีที่เล่นเทปเลย โอ้โหวันนี้วางง่ายเลยเด็ดๆเลย โอเคไปฟังเทปก่อน
บันทึกสุดท้าย รหัส 1006 รุ่นต้นแบบ เขาให้ความร่วมมือดีในการทดสอบความสามารถ เช่นเดียวกันกับตัวทดลองอื่นๆทั้งหมดของเขา ถึงแม้เขาจะหายตัวไป เหตุการณ์ในวันนี้เกี่ยวข้องกับเขาแน่นอน การหายตัวไปของเขาถือเป็นข้อผิดพลาดในกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ ซึ่งไม่ควรมองข้ามในทุกสถานการณ์ นั่นคือเหตุผลที่ผมต้องบันทึกเทปนี้เพื่อไม่ให้เกิดข้อผิดพลาดซ้ำอีก ตัวทดลองในอนาคตควรถูกขัง และทำลายทิ้งในพื้นที่ปลอดภัย ผมไม่ได้ห่วงตัวผมเอง คืบหน้าแค่ครั้งเดียว และผมจะกลับมา ไม่ว่าพวกนั้นจะเข้าใจไหม และผมก็
ดูเหมือนว่าคนที่บันทึกเสียงไว้น่าจะโดนตัวทดลองอะไรสักอย่างวิ่งเข้ามาสวบก่อนจะบันทึกเสียงเสร็จไม่แน่พวกเขาอาจทดลองนำจิตใต้สำนึกของสิ่งมีชีวิตย้ายไปอยู่ในของเล่นก็ได้ ฟังดูก็สยองดีเหมือนกันนะเนี่ยเอาล่ะไปกันต่อนี่น่าจะเป็น The Flower ที่บอกในจดหมายตรงกลางคือประตูที่มีข้อความเขียนไว้วิ่ง อันตราย กลับไป และมีลูกศรที่ชี้ออกจากประตู เหมือนบอกเราว่าอย่าเข้าไป ซึ่งข้างหน้าประตูมีเหล่าของเล่นถูกมัดห้อยไว้ ที่น่าสงสัยและแปลกที่สุด คือทุกตัวโดนมัดที่คอ ยังไงเราก็ต้องค้นหาความจริงว่ามันเกิดอะไรขึ้นที่นี่ ผมเปิดประตูเข้าไปในนั้นเหมือนทะลุไปบ้านหรือโรงแรมสักที่ เป็นทางเดินที่ยาว เดินตามทางไปเรื่อยๆ ผมเจอกับบ้านตุ๊กตา และเดินต่อไปปลายทางคือห้องที่มีแสงไฟสีแดง ในห้องนั้นผมเจอกับตู้กระจก ที่มีตุ๊กตาเด็กผู้หญิง เธอคือป๊อปปี้ ผมตัดสินใจเปิดตู้นั้นออก เธอเปิดตู้ของฉัน โอเคครับ ก็จบไปที่เรียบร้อยสำหรับ Poppy Playtime ใน Chapter ที่ 1 สำหรับใครที่เคยเล่นหรือรู้เนื้อหาต่อจากนี้แล้ว ยังไงรบกวนอย่า spoil อย่าคอมเมนต์บอกล่วงหน้านะครับ มันสิบ่ม่วนเด้สำหรับใครที่ยังไม่รู้ว่าข้างหน้าจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างที่นี่มีความลับอะไรซ่อนอยู่ เดี๋ยวยังไงติดตามต่อใน chapter ที่ 2 แล้วก็ 3 เร็วๆนี้แน่นอนครับ หากใครถูกใจชอบใจยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยแล้วกันนะครับ แล้วก็คอมเมนต์พูดคุยกันได้นะ ผมอ่านทุกคอมเมนต์เลย วันนี้ขอตัวลาไปก่อน อย่าลืมกินไก่ทอด อย่าลืมทอดไก่กิน สวีดัสสวัสดีทุกคนครับ